เออมึงก็ต้องดีใจเปล่าวะ แต่มึง สมมติมึงทำประตูได้มึงต้องดีใจปะเออแต่มึงแต่มึงป้องกันประตูได้มึงก็ต้องดีใจเหมือนกันปะ กูป้องกันคิวได้กูก็ต้องดีใจดิวะ เออ กูป้องกันคิวได้กูต้องดีใจดิวะ อ๋อซวยไปไหนคอกมึงซวยแล้ว กูตีป้อมมึงแน่ กูไม่บอกหรอกแต่กูตีป้อมมึงแน่ คลิปแม่งมาช้าอีก โอ้ถอยดีกว่า โอ้เกมขยะจัดเลย เกมโคตรขยะเลย กูเบื่อเกมคอกนี้ชิบเป่งเลยวะ แม่งโคตรขยะเลยเกม อืม เกมแม่งโคตรขยะ กดตัวแม่งมาใส่ มึงไม่ต้องเคลียร์มึงไม่ต้องเคลียร์ฟอร์เรนหรอกไอ้ฟอร์ไอ้ฟอร์เรนเขาคอกอ่ะ อย่าไปเคลียร์มันเลย กูรู้มึงเคลียร์มันไหนคนดู มึงเจอกูแน่ไอ้ฟอร์เรน ลำจังโมเหรอ ลำจังโมเหรอมานี่เร็วมาลำจังโมใกล้ๆพี่เร็ว มาเร็ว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  ลำจังโมเร็วเร็วมาลำจังโมใกล้ๆเร็ว เอาเร็ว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 เอาเร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วลำจังโมเร็ว อืม มาลำจังโมใกล้ๆพี่เร็ว มาเร็วเร็วเร็ว มามาสิมาสิเอา มีอันติแล้วนี่มาดิเลือดมึงเยอะกว่าด้วย เลือดมึงเยอะกว่าด้วยมาดิมาดิมาดิเลือดมึงเยอะกว่าด้วยเอาดิเอาดิหนีคอกนะหนีคอกนะเอาหนีคอกนะเอา เอา หนีคอกนะเอาอย่าหนีนะ เอาหนีคอกนะเอาหนีคอกนะหนีเหรอมึงไปไหน มึงหนีเหรอไอ้คอก กูบอกแล้วมึงหนีคอกนะ แทงคลิปหน่อยสักสามตัว ถอยก่อนถอยก่อนป้อมแม่งตี จบแล้ว จบแล้วน้องไม่ทันแล้ว เออตอนตอนไหนเสียเรามา น้อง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  น้อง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 